สวัสดี นะครับ เอฟ ซี นักข่าวบ้านนอก นะครับวันนี้เดินมาหลังบ้านนะครับ มาดู ผลผลิต นะครับที่ปลูกเอาไว้เอาเฮ้ยลำไยไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้คือเป็นลูกอะ กับโลกนะครับ อันนี้มาดูพามาดู นะครับ ทุเรียน นะครับทุหนุนเขาเรียกทุหนุนนะครับที่ปลูกเอาไว้ทวายปีเดียว นะครับนี่ ดูนะครับนี่คือต้นแค่นี้นะครับเนี่ยเนี่ย นะครับต้นก็ไม่โต อะไรนะครับสุกแล้ว นะครับ นี่คือผลผลิตจากอ่า ปราจีนบุรีนะครับของบ้านนารานะครับต้นแค่นี้นะครับทวายปีเดียวนะครับ ก็ปลูกประมาณปีก็ได้เนี่ย นะก็เป็นลูกแหละ นะครับ นะครับดูต้นแค่นี้เอง นะครับลูกเบลอเลย นะครับวันนี้สุกแล้วเนี่ยหอมชุยเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะตัดละนี่เตรียม กรรไกรมาแล้ว นะครับเดี๋ยวเราไป ผ่าดูเนื้อกันว่า นะครับทวายปีเดียวแต่ไอ้ตัวนี้ตรงนี้ ตอนนำมาปลูกผมไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรเนื่องจากว่า อ่านั่นแหละเขาเป็นเจ้าของเขาเอามาให้ปลูก นะครับคือไอ้ต้นแรกต้นนู้นก็หกเดือนนะครับก็ออกลูก เออ นะครับ เออนะครับ ก็อยากจะปลูกคือบัวเปลี่ยนเป็นทุเรียนนะแต่มันปลูกไม่ขึ้นนะครับหลังบ้าน ก็ลองมาหลายรุ่นแล้วมันตายหมด นะครับเลยได้ปลูกขนุนกันแล้วกัน นี่ครับ แดดก็แรงแรง สุกแล้วนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองไปดูผ่านดูเนื้อกันเลย ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตัดเลย นะครับนี่ครับคือกรรไกรเดี๋ยวเราจะตัดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อกัน ครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆนักข่าวบ้านนอก นะครับดูนะครับหลังจากที่ นะครับได้ ปลูกไว้ด้วยจากจากน้ำพักน้ำแรงนะครับ ขนุน ทวายปีเดียว นะครับสายพันธุ์ปราจีนบุรี นะครับบัดนี้ก็สุกแล้วนะครับแล้วก็ ผ่าพิสูจน์กันเลยนะครับว่าเนื้อดีจริงหรือไม่ <coughs> ไออะไรตอนนี้อะนะครับดูนะครับโอ้โห ดวงใหญ่มาก นะครับดูนะครับ แต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องพิสูจน์ นะครับซึ่งโอ้โหดวงใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับดูเนื้อหนาปึ๊กเลยเดี๋ยวนะครับวันนี้จะชิมให้ดู นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ขนุนบ้านนาล่านะครับสายพันธุ์ปราจีนบุรี นะครับ เดี๋ยวใส่ปากเลยเนี่ย อือหืออร่อยมาก อืมมัดจะเอาไว้ อือหือ หวาน เนื้อแน่น อร่อยจริง อือหือยวงใหญ่มาก แล้วรสชาติหวานนะครับ ดูยวงหนา หนามากเลยนะครับ นี่คือ ขนุนทวายปีเดียวนะครับ ซึ่ง นะครับ ปลูกไว้เมื่อปีกายนะครับ ออกลูก แล้วแล้วก็นี่ผลผลิตนะครับ สุกแล้วนะครับ สุกคาต้นดูนะดูเนื้อนะครับท่านผู้ชม นะครับ สนใจขนุนทวายปีเดียว นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับนะครับวันนอกมีที่จำหน่าย นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ของแท้เลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะเริ่มแกะ นะครับ นี่เลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะแกะ ดูยวงนะครับท่านผู้ชม นี่คือขนุนทวายปีเดียว นะครับ สายพันธุ์ปราจีนบุรีนะครับ อ่า ที่นักข่าวบ้านนอกได้ปลูกเอาไว้นะครับต้นแรกหกเดือนนะครับ ปลูกไว้ก็ ออกลูกแล้วครับต้นนี้ต้นที่สองนะครับ ปีหนึ่ง นะครับ ออกมายังเหลืออีกลูกหนึ่งนะครับ ซึ่งยวงใหญ่มากนะครับ ยวงน่าจะเป็น นะครับ ดูนะครับ นี่นี่คือความหนาของเนื้อนะครับ นี่ นะครับ ดูแต่ละอันนะครับ นี่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆนักข่าวบ้านนอก นะครับ วันนี้ ช่วงพ่อบ้านเข้าครัว นะครับ ก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากกัน นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่คืออะไร นะครับ นี่คือขนุนนะครับ พันธุ์ทวายปีเดียวสายพันธุ์ปราจีนบุรีที่บ้านนักข่าวบ้านนอกนะครับ สุกแล้วนะครับ หลังจากที่ปลูกเอาไว้ได้ปีนึงนะครับ ประมาณเจ็ดแปดเดือนเนี่ย เขาก็จะออกนะครับ ออกลูก นะครับ ถึงต้นประมาณแค่ ยังไม่ท่วมหัวเลยประมาณนั้นนะครับ ต้นเท่าแขนเนี่ยนะครับ เขาจะออกลูก ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ซึ่งนะครับจะให้ดูนะครับท่านผู้ชมนี่คือ ขนุนทวายปีเดียว นะครับ